วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดแอปทำเสียงใต้น้ำกันนะครับ จะมีสองแอปนะครับ จะเป็นแอปนี้นะครับผม เอ เอ็น ดี ครับ โหลดใน Play Store แล้วครับ โอเคครับ พิมพ์ไปเลยฮะ A N D R O V I D จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ครับ ติดตั้งเลยครับ โอเคครับ เราก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เข้าแอป ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราต้องไปค้นหาเพลงก่อน ไปเลือกเพลง เราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เรากดตรงนี้ครับ ตรงเป็นวิดีโอนะครับ เข้ามาเลยครับ เราก็เลือกเสียงเพลงครับ เสียงเพลงที่เราจะใช้ครับ ผมจะเลือกเป็นเพลงนี้นะครับ โอเคครับ เราก็เลือก เนี่ยครับ เราก็กดตรงนี้ครับ เป็นรูปเพลงนี่ครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ แล้วเราก็ย้ายมาแอปตัวนี้นะครับผม โอเคครับ เราก็เลื่อนหา อืม เปลี่ยนเสียงเพลงตัวนี้ครับ เปลี่ยนเสียง นี่นะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราเลื่อนมา เลื่อนมาสุดๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเสียงใต้น้ำครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ให้เราเลือกเลยครับ เราชอบอันไหน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ
มือจากทำว่ายืน ฟอนเดินออกมา
เปิดนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
I wanna kiss
นี่นะครับ โอเคครับ เราก็ลองมาเปิดฟังกันดูนะครับ
I wanna kiss
ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วเราจะใส่ตอนนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ
I wanna kiss
นี่นะครับผม แต่ถ้าเราไม่อยาก จะไม่ยังยังยังไม่อยากใส่ใช่ไหมครับ เราใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ เราเปิดเพลง
I wanna kiss
นี่ครับ
หาดทราย
เราค่อยกดก็ได้ครับ ถ้าเราจะทำคลิปแล้วก็อัดหน้าจอเลยฮะ อัดหน้าจอแล้วเราก็เปิดวิดีโอ แล้วก็ เราก็กด เวลาเราจะใช้เสียงใต้น้ำเราก็กดเสียงใต้น้ำแล้วโอเคครับผมคนครับ ถ้าเรา ถ้าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราต้อง เราต้องการเสียงแล้ว เราก็กดบันทึกตรงนี้เลยนะครับ ตรงเป็นรูปไมค์นะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูครับ นี่นะครับ จะให้เราเลือกอะ เราก็กดตรงเพลง แล้วก็กดสร้างไปเลยครับ นี่นะครับ ก็ได้บันทึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ